นี่วันนี้มาซื้อรถบ้านหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่านี่รถบ้านจริงๆเลยแล้วใช้โคตรน้อยเลยนะคันนี้เป็น Camry extrimo สีขาวมุกหายากมากนะครับ ปี 2010 แต่วิ่งแค่150,000 โล สภาพเนี่ยเดิมๆนะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบคัน ก็ต้องบอกว่ามีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าผมให้ดูสภาพเดิมๆได้เลยว่ามันไม่ได้หนักเลยนะฮะ แล้วก็นี่สภาพแบบ ดูดิสวยมากเป็นรถที่ขับดีนะฮะ อ่ะมาเดี๋ยวพาดูต่อนะฮะเดี๋ยวผมพาดูเองเลยนี่นะฮะให้ดูรอบคันกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นตัว Extrimo นะครับ Extrimo เนี่ยเป็น Camry 2.0 ตัวพิเศษที่ภายในจะเป็นสีดำนะครับ นะนี่คือ Extrimo นะครับ ไม่ใช่ 2.0G ธรรมดานะครับ ล้อเนี่ยนะฮะเดิมๆของเขาแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่ฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว เดี๋ยวพาไปดูภายใน Extrimo เนี่ยได้สีดำ นี่ไง ดูก่อนนะฮะ พวงมาลัยเป็นลายไม้ครับ สีดำ นะ แล้วที่สำคัญมี cruise control ด้วยนะ เอาไว้ล็อกความเร็วอยู่ตรงนี้ อยู่หลังพวงมาลัยตรงนี้นะฮะกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับ นี่ผมให้ดู สตาร์ทติดง่ายมากบอกเลย สภาพดี นี่ฮะ เครื่องแน่นๆนะครับ เจ้าของดูแลรักษามากไมล์แค่150,000 โล นี่ฮะ พวงมาลัยดูเห็นไหมรถที่เขาใช้ถนอมเนี่ยปุ่มมันจะไม่ค่อยเสีย ปุ่มมันจะสวยงามนะฮะ นี่ดูคอนโซลดูเกียร์ต่างๆนะนี่ม่านหลังไฟฟ้าก็มีนะแอร์ดิจิตอลครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวา คอนโซลลายไม้ครับ นะภายใน Extrimo จะได้สีดำนะครับ ถ้า Extrimo แท้จะได้สีดำแบบนี้เบาะปรับไฟฟ้าได้นะ คู่หน้านะนี่ นะและนี่ครับ คือสภาพเดิมๆอาจจะเลอะหน่อยนะครับ แต่ว่านี่คือรถบ้านเดิมๆนะ ผมให้ดูเดิมๆหมดเลยนะครับ เกียร์ออโต้นี่คอนโซลต่างๆ เป็นลายไม้สีน้ำตาลครับ นี่ที่เท้าแขนต่างๆ นี่หมอน เบาะต่างๆนะครับ นะอาจจะเลอะหน่อยนะฮะ มีรอยนั่งขาดๆหน่อยนะฮะนี่ฮะ กว้างมากเป็นรถที่น่าใช้นะครับผมบอกเลยว่า โอ้โหนี่ฮะ Camry นะครับ พาไปดูห้องเครื่องหน่อย ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ย นะฮะแห้งๆเลยนะครับ แต่ดูแล้วสวยเดิมเครื่องดีขับดีมากนะรถเนี่ย ลูกค้า service ดีอยู่แล้วนี่เป็นไง นี่ฮะ นี่คือยังไม่ล้างห้องเครื่องนะคือแห้งๆเดิมๆคุณดูดิ นะ นี่ฮะเครื่องยนต์ 2,000 ครับอึดมากไม่ติดแก๊สนะผมซื้อรถเนี่ยผมคัดรถเดิมๆไม่ติดแก๊สนะครับ นะสีเดิมๆหมดเลยนะครับนี่นะฮะ ก็นี่ฮะหายห่วงได้เลยนะฮะให้ดูแบบ เรียวๆเลยนะครับนี่ฝากระโปรงสติกเกอร์มีครบนะเห็นไหม มีป้ายมอกต่างๆนะครับ ก็นี่คือรถบ้านจริงๆนะครับก็ตอนนี้กำลังทำสัญญากับเจ้าของอยู่นะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะ ใครสนใจคันนี้นะ ผมคิดว่าผมน่าจะตั้งแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครอยากได้ Camry extrimo รถบ้านประวัติดีแบบนี้นะ ผมมั่นใจเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจโทร 087-440-8888 ครับ ติดต่อที่ร้านโยรัชดาbyคุณแบงค์พระราม9แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรม สวัสดีครับ